พิสูมชมทุกท่านด้วยนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานในวันนี้ค่ะกับงานแถลงข่าวาาการจัดกิจกรรมมหกรรมวิถีวัฒนธรรมประถมธานีค่ะดิฉันเบลล่านะคะแสดละครมากมาย าพยนตร์มากมายถ่ายทําที่จังหวัดปทุมธานีนี้นะคะรวมถึงจังหวัดของเราค่ะเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตบุคลากรชัน้นนำในวงต่อต่อไปนะคะซึ่งงานมหากรรมวิวถีวัฒนธรรมปทุมธานีนี้ค่ะเราดําเนินการภายใต้น,ะะนโยบายภาครัฐบาลโดยท่านเศรษฐาทวี ท่านวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคุธาน,น,านีนะครับทลองคณะดีในพื้นที่จังหวัดปรุครับก็เรีนเในพนที่จงหัดปรวบนนะครับงองคในพนทจังหวัดประจวครงกานเครับทองคณะี้น่จังรคานนครับทด็องานนทะะ่จงกร,รมมกะจวบคุณานนดมีใน,นที่จกรัดรมจนนะครัองคณะีรรในนที่จังหัดประานนะครับดงคณทีในรื่องหวัดปรวบคุนีรทงคี้มี่วัม อย่างนี้กับจังหวัดเราอย่างไรนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการอาจําหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นซีพอร์ตคือคาร์ทริโปรดักต์อไทยแลนด์เป็นคือวงปิภาคมอนะครับถ้าใครไม่ทราบเนี่ยก็ลองไปค้นเพราะว่าประวัติศาสตร์ของ,องปิภาคมอนจุดเริ่มต้นคือปทุมธานีตั้งแต่ ก็กิจกรรมต่างๆนะครับเราเองสอดคล้องกับยุธทธศาสตร์จังหวัดในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยใช้เรื่องของศิลปวัฒนธรรมนำนะครับการจัดงานในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว,ว่าบางอย่างนะครับเราเชิญชวนคนเข้ามาเราก็พยายามที่จะนําเสนอนะครับเรามีศูนย์การค้าเรามีมาหาวิทยาลัยที่มีหอประชุมต่างๆมากมายเราพยายามจัดกิจกรรมบางประเภทนะครับในสถานที่ต่างๆที่หลากหลายเพื่อดึงดูดคน ต่างจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพมหมานครนะครับการจัดงานในครั้งนี้มหากรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีเราเริ่มตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่23มิถุนายนนะครับณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คลังสิทธนะครับแอนสเปลนะครับวันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องออทุกภูมิภาคไม่ไว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะครับได้มาเห็นถึงความศิลป์เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินแหล่งท่องเที่ยวนะครับของพี่น้องคนปทุมครับ